สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ โอ้โห วันนี้เนี่ย
อ่ะบอกก่อนว่าวันนี้ไม่ได้มาเต้นเซ็กซี่อะไรนะครับ <laughs> เห็นโชว์เมื่อกี้เลยอาจจะเข้าใจผิดได้นะครับ
อ่ะ เขาบอกว่าสาวๆก็เซ็กซี่ไปหนุ่มๆก็ดูดีหล่อได้
อ่ะ ครับผม อ่า
อ่ะเดี๋ยววันนี้เราให้คุณของเรานะคะแนะนำตัวแล้วก็ฝากเออบอกผลงานนิดนึงแล้วกันค่ะ
ครับ สวัสดีครับผมณัฐ ศักดาทรนะครับ ตอนนี้ก็ผลงานล่าสุด
ค่ะ
ซิงเกิลเพลงฉันยังอยู่ทั้งคนนะครับ แต่วันนี้ไม่ได้ร้องเพลงนี้
อืม
เดี๋ยววันนี้ร้องอีกเพลงหนึ่ง
โอ้เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะจะเป็นเพลงอะไรนั่นเองด้วยแต่ว่าตอนนี้ถามคุณณัฐละกันนะคะไหนจะมีงานโชว์ตัวตั้งแต่จบ
ครับผม
เอ เอฟ มา
ครับ
มีทั้งถ่ายละครด้วยไหมเอ่ย
มีบ้างครับส่วนใหญ่จะเป็นงานเพลงครับผม
มีบ้างเล่นถึงสิ่ง งานเพลงด้วยแล้วก็หูยเป็นงานโชว์ตัวเยอะแยะมากมายเลย
งานเพลงถ่ายแบบพรีเซนเตอร์อะไรอย่างเงี้ยครับ
อ๋ออย่างนี้มีเวลาดูแลตัวเองยังไงคะคุณนัท
เอ่อก็จริงแล้วเรื่องพักผ่อนก็มาก่อนเรื่องอาหารการกิน
ค่ะ อืม
และอีกเรื่องคือเข้าฟิตเนสอะไรเงี้ยครับออกกำลังกาย
อืม ค่ะ
แล้วบางทีคือถ้ามีเวลาก็เนี่ยครับจะไปอ่าไปให้ผู้ช่วยอ่าเรียกว่าผู้ช่วยดูแล
อืม assist ดูแลให้เราเต็มที่เลยเอ
อ่า <laughs> ครับผม
อก็อย่างที่บอกไปว่าคุณอย่างเงี้ยพอหาตัวช่วยปุ๊บถามคุณนัทละกันว่าคุณนัทมีปัญหากังวลส่วนใดที่สุด
โอ้โห
แบบอยากจะรู้เหลือเกินเพราะว่าเห็นหนุ่มหล่อหน้าตาดีแบบนี้อยากจะรู้เขามีปัญหาอะไรเพราะว่าดูจากข้างนอกเนี่ยดู
โอ้โห ถามลึก
perfect มากหน้าก็ใสผิวก็ดี
เออจริงๆเราเราว่าถ้าสำหรับตัวนั้นเองนะครับเราว่าสำหรับผู้ชายอย่างเงี้ย
เออ ค่ะ
ซิกแพคมันเป็นอะไรที่สำคัญมาก
ซิกแพค
เออคือถ้ามันมันมันแค่แค่แค่เรามีมันก็ดูแบบว่ามีเสน่ห์ขึ้นมาเยอะแล้วอะไรเงี้ยครับดูแบบว่าเออเหมือน
เออ วิพูดแล้วกระทบเลยอะ อ่าอ่าเหมือนแบบเราดูแลตัวเองมากขึ้น
มันเป็นเหมือนเป็นเออมันเป็นอย่างหนึ่งที่บ่งบอกว่าคนคนนี้ดูแลตัวเองดีนะอะไรเงี้ยครับ
อืมก็คือดูแลเรื่องของรูปร่าง
ใช่ครับ
ให้แบบว่าดูได้สมส่วนแล้วก็ถ้ามีก้านนิดๆจะดูเซ็กซี่หน่อยๆเออดูแล้วแบบดูน้ำลายหกอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
<laughs> โอ้โห
<laughs> อ๋อต้องคือดูแลรูปร่างแล้วเรื่องของผิวอย่างนั้นเรื่องแบบใบหน้าอย่างนี้มีความกังวลใจหรือเปล่าเอ่ย
เออก็มีบ้างบางทีที่แบบว่าพักผ่อนน้อยครับ
อืมยังไงยังก็เห็นแบบ
มันก็จะเริ่มโทรมลงมานิดนึง
โทรมเหรอ
<laughs> มีบ้างมีบ้างครับมีบ้างแต่เราก็พยายามไม่รักษาให้มันอยู่ใน
เออ ก็คือยังคงที่ไว้อยู่
อ่าแล้ว ในระดับหนึ่งใช่ครับเพราะเราต้องแบบว่าหน้าตาพบปะผู้คนตลอดเวลาครับผม
อืม อ๋อได้ข่าวว่าคุณนัทเนี่ยไปทดลองมาทำแล้วแล้วรู้สึกว่าติดใจด้วย
ฮะ ครับ
ติดใจเรื่องของการทำทรีทเมนต์เพราะว่าเป็นคนเรื่องของการดูแลรูปร่างอยู่แล้วใช่ไหมพอมาทำตรงตัวมาเจนต้าตัวซิกแพคตรงนี้บอกว่าทำในเรื่องของการกระชับสัดส่วนด้วย
ครับ มันมันก็จะช่วยยิ่งขึ้นครับคือสมมุติเราออกกำลังกายแล้วเราทำทรีทเมนต์อีกเนี่ยมันจะเหมือน
อ๋อ ค่ะ เป็นการ firm ขึ้นด้วยอืม
ช่วยช่วยกันเสริมเข้าไปใช่ครับ บางทีเราออกกำลังกายแล้วมันแบบว่าเออมันไม่สามารถลดได้เขาเรียกอะไรทุกอนู <laughs> อะไรเงี้ยเออ
เออเออไม่สามารถจะ firm ได้ทุกส่วน
เพราะบางทีบางทีเราเรา burn burn ร่างกายอย่างเงี้ย
อ่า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 
เราไม่รู้ว่าร่างกายจะไปดึงพลังงานจากส่วนไหนของร่างกายมาใช้อะไรเงี้ยครับอืม
อืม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 แหมเห็นอย่างนี้ปุ๊บ
แต่ถ้าเรามาทำทรีทเมนต์เน้นๆส่วนๆไปก็เออมันก็จะได้เจาะจงไปเลยครับผม
ก็คือเรียกเป็นการเฉพาะจุดไปเลยว่าเราต้องการดูแลตรงจุดไหนบ้าง
ใช่ครับ
เห็นอย่างนี้เป็นคนที่ดูแลตัวเองค่อนข้างมากถามต่อแล้วกันว่าชอบผู้หญิงสไตล์ไหนเอ
มาก อ่า
ออยากรู้ไหมอยากรู้ไหม
รู้อยู่แล้ว <laughs> ไม่อยาก
ก็อยากอุ้ยตายแล้วทำไมล่ะหรือรู้หมดแล้วรู้หมดแล้วายกลุ่มนี้เขารู้หมดแล้วกลุ่มอื่นแล้วรู้มั้งหรือเปล่า
ที่ ที่เราปกติจะตอบว่าเออชอบผู้หญิงเก่งแต่นั้นคืออาจจะเป็นเป็นเป็นคุณสมบัติหลังหลังจากที่เออเรารู้จักกันแล้วหรืออะไรเงี้ยครับรู้ว่าเขามีคุณสมบัติยังไงบ้างแต่ถ้ามองแวบแรกเนี่ยจะชอบคนที่ดูแลตัวเองดี
ค่ะ มุมมองทั่วไป ค่ะ อืม อ๋อคือดูดีตั้งแต่ภายนอกก่อนเลย
เออ คือ คือดูแลตัวเองดีอาจจะอาจจะหมายถึงแบบว่าหุ่นดีดูดีดูดีโดยรวมอ่ะคือเพราะว่าเพราะว่า
อ๋อคือเอาง่ายๆว่าเห็นปุ๊บต้องสะดุดเลย
อ่า
ดูดีแบบอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยได้ไหม
<laughs> เว้ย
ทำไมจะโหทำไมล่ะก็ขอเข้าใจนิดนึงได้ปะล่ะเออก็ตัวอย่างไงตัวอย่าง
เอ็กเข้าตัวเองเนี่ย <laughs> แต่ว่า อยากจะอธิบายนิดนึงครับเหตุผลที่ชอบคนที่ดูแลตัวเองดีเนี่ยเพราะว่านั่นรู้สึกว่าเวลาเราดูใครสักคนเรารู้สึกว่าเขาดูแลตัวเองดีเนี่ย
ค่ะ อ่า อืม
มันจะมีความรู้สึกว่าเออเขาก็อาจจะดูแลเราได้เหมือนกันอะไรเงี้ยเออมันเป็นการส่งสัญญาณออกไปข้างนอก
เออก็จริงนะ นี่ไงนี่ไง นี่ไงถ้ามีใครจะดูแลดีมาก
<laughs> อ่าเหรอครับ
เออเหมือนคุณพอลล่าไง
อ่า
ชีสวยเพราะว่าก่อนหน้านี้เธอก็เป็นพรีเซนเตอร์หลายตัวมานะคะใครก็แยกตัวเธอมา
ครับ โหนะเขาดูดีตลอดกาลจริง
แต่ว่าตอนนี้เขาเป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วไม่ได้เลยเป็นทั้งคุณแม่ปุ๊บเป็นทั้งคุณแม่ม่านด้วยแล้วก็ตอนนี้หันหวนเข้ากับวงการอีกเพราะฉะนั้นบอกว่าต้องการหาตัวช่วยด่วนชีต้องมาหาความสวยตรงนี้อ่าแล้วก็วันนี้ก็บอกว่าไว้วางใจนะคะเรื่องให้เรานะคะเป็นกับการดูแลเรื่องของสุขภาพผิวนั่นเองด้วย
ครับ อืมครับ ครับผม
ชีสวยชี perfect ไม่ยากวันนี้บอกว่าเธอมาที่นี่แล้วหาให้เรานะคะเป็นตัวช่วยแล้ว
สวย perfect แน่นอน
เห็นแล้วเป็นยังไงบ้างคุณพอลล่าเคยเห็นหรือยังคะ
โอ้โห ดูดีตลอดกาลครับ
สวยอ่ะชีสวยมาก
จริง เป็นเป็นคนหนึ่งที่แบบว่า
ชี perfect ชีแบบมาพร้อมกับความเซ็กซี่ความน่ารักตลอดเวลา
คือไม่ไม่ใช่แค่ผู้ชายนะครับเราเราเรารู้จักอย่างผู้เพื่อนผู้หญิงแต่ละคนเนี้ยเขาก็จะบอกว่าโอ้โหอยากเป็นอย่างพอลล่าอะไรเงี้ยเออคือแบบ
อ่า ค่ะ เออเป็นผู้หญิงแบบว่าโลกสดใสตลอดเวลาเลยแม้กระทั่งตอนนี้เป็นคุณแม่ลูกหนึ่งแล้วโลกเราก็ยังสดใสและที่สำคัญตอนนี้บอกว่าชีมาพร้อมความสวยและ
ใช่
perfect ด้วย
ครับผม
แม่เห็นแบบนี้ปุ๊บอยากจะสวยแบบนี้ไหมไม่ยากเราก็เป็นอีกหนึ่งตัวช่วยใหม่ละกันเนาะอย่างที่บอกไปว่าวันนี้คุณน้าของเรานะคะชอบผู้หญิงดูดีชอบผู้หญิงดู
<laughs> ครับ
perfect คือแบบโดยรวมแล้วเนี่ยขอให้ดูสะดุดนิดนึงละกัน เรื่องนิสัยใจคอค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งอ่าเพราะว่าบางทีเนี่ย
ก็สำคัญนะก็สำคัญแต่ว่าเป็นเป็นขั้นตอนที่สองแล้ว
ก็สำคัญ เออเพราะจริงๆเอาโดยทั่วไปคุณนัทว่าเราเห็นผู้หญิงเนี่ยพอนิสัยดีถามหน่อยเหอะถ้าคุณไม่ดูหน้าตาไม่จริงอ่ะถ้าบอกไม่ดูหน้าตาไม่เชื่อนะเอาไม่จริงใครบอกว่าเอาไม่ชอบหน้าตา
<laughs> ครับ เอาไม่จริงไม่จริงจริงๆ <laughs> อันนี้บอกได้เลยครับ
เออแบบว่าเอาขอหน้าตาเป็น
คน
basic ไม่จริงไม่จริง
คนทั้งโลกแหละจริงๆเราก็คือแวบแรกอ่ะมันไม่ได้เห็นทะลุทะลวงไปถึงนิสัยไงเราต้องเห็นข้างนอกก่อนอะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็ไม่ใช่ปัจจัยทั้งหมดถูกไหมครับอืม
เออ คือไม่ได้ขอสวยขอแบบแค่ดูดีอ่ะ อ๋อ ใช่ ใช่ ก็ขอให้ดูดีก่อนแล้วก็สำคัญที่สองก็คือว่าเรื่องของการพูดคุยดูซิว่าเรามีปฏิสัมพันธ์ยังไงกันบ้าง
ครับผม ใช่
คุยกันได้ไหมถูกคอกันหรือเปล่านั่นเองด้วยอ่ะในวันนี้นะคะมาความไปแล้วนะคะว่าเคล็ดลับกับการดูแลตัวเองแบบนี้ก็คือการดูแลเรื่องของภายนอกก่อนเรื่องของการออกกำลังกายการทานอาหารแล้วก็ที่สำคัญบอกว่าหาตัวช่วยออกกำลังกายด้วยแล้วก็ใช้ทำทรีทเมนต์แล้วก็สเปคผู้หญิงเขาก็บอกแล้วว่าต้องการคนดูดีเออแต่ว่าตอนนี้อยากให้ผู้หญิงทุกคนที่อยู่บริเวณในงานนี้มาดูดีกันเหมือนคุณนัทหรือเหมือนคุณพอลล่าเอออ่ะเดี๋ยววันนี้จะมีการแจกละกันนะคะในส่วนของทรีทเมนต์ค่ะคุณนัท
อืม เออ ครับ
นี่เลยเราแจกทันทีเลยนะคะเป็น ห้าพัน บาทค่ะตรงนี้
มีกี่รางวัลครับเนี่ย
อันนี้จะมีทั้งหมดห้ารางวัลก่อนแล้วกันอ่า
ห้ารางวัล โอเค
เดี๋ยวเราจะแจกกันให้อย่างง่ายๆนะคะเป็นว่ากติกาของเรานะคะเราจะขอเป็นสำหรับลูกค้าที่มี credit card สี่ท่านแรกมีไหมคะบัตร credit card จะเป็นของสถาบันไหนก็ได้
ง่ายมาก
แค่มีหมายเลขสามหรือหมายเลขหนึ่งเออเพราะว่า
มีไหมมีไหม
มีไหมเพราะว่าหมายเลขหนึ่งเพราะว่าเรามาเปิดตัวที่นี่อย่างเป็นทางการแล้วนะคะกับอีกหนึ่งสถาบันใหม่
อัน มูลค่าเท่าไหร่นะครับ
ห้าพัน บาท
ห้าพันบาทนะครับ รับไปฟรี
ไปทำอะไรก็ได้
แค่มี credit card
มีไหมมีไหมไม่ไม่มีให้ยืมนะคิดเจ็ดเปอร์เซ็นต์
หนึ่ง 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 หนึ่ง
มีไหมไม่มีเลยเหรอบัตรอะไรก็ได้เออ
มีซิ
เค ดี ซีกสิกรกรุงเทพอื่นๆก็ตาม
อ๋อ ด้านนี้ด้านนี้เคยได้ไปแล้ว
อ๋อเคยได้ไปแล้ว
อ่าใช่
อยากได้อีกปะล่ะ
ของสาขาอื่นมา
อะไรนะโชว์เหอะแค่คุณพี่มีไหมคะด้านหลังค่ะโชว์เลยค่ะล้วงมาเลยไม่ต้องกลัวไม่ต้องเขินเขินอายอดนะเพราะว่ามาวันนี้วันเดียวคุณน้าของเรา
ห้าพันบาทครับห้าพันบาทมูลค่าห้าพันบาท
เออไปทำอะไรก็ได้คุณน้าบอกไป
และมาแล้วครับ
โอ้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 ตายตายตายมาแล้วมาแล้วนะคะคุณพี่ของเรานะคะเชิญด้านบนค่ะ
มีมีต้องมีเลขอะไรนะครับ
หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสามก็ได้ค่ะ
หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสามใน credit card นะครับ
เรามีการเปิดสาขาใหม่นะคะที่ชั้นสามฝั่งเอเวอร์นิวมี
มีไหมครับ นี่โอ้มีทั้งหนึ่งทั้งสามเลย
โอเคจะด้านบนเลยค่ะคุณพี่มีกล้องถ่ายรูปไหมคะโทรศัพท์มือถือมีไหมคะ ไม่มีเอาโอเคเจ้าหน้าที่ด้านนี้ค่ะ
อ่ะ
ถ่ายรูปเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะรูปภาพเพิ่มเติมนะคะติดต่อหลังงานไปที่ฝั่ง Slimming Plus นะคะชั้นสามของเรา
ยินดีด้วยนะครับ ห้าพันบาทรับไปฟรีๆครับ
ขอบคุณค่ะ คุณนัทตัวจริงเป็นยังไงบ้างคะคุณพี่ น่ารักน่ารักอ่ะอ่า
ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ อีกสี่ท่านค่ะ
อย่าลืมมาใช้บริการนะครับ
อีกสี่ท่านที่มีบัตร credit card ลองดูเลยค่ะจะเป็น number หมายเลขหนึ่งหรือหมายเลขสามก็ได้ฝั่งเนี้ยทำมาหากินนิดนึง ยืนเป็นแฟนคลับ
เอาไปให้คนในครอบครัวได้หรือเปล่าครับ
อ่าได้
ได้
เออมีไหมล่ะมีไหมล่ะเอาไปฝากเพื่อนฝากแฟนก็ได้
นั่นไง พี่สาวน้องสาวเพื่อน นะ
พูดขนาดนี้ยังนั่งเงียบ
ไม่กล้าแสดงตัวอีกวันนี้หลบใครที่บ้านมา
เออ เออหลบเจ้าหนี้หรือเปล่าว่ามีบัตรเครดิตอะไรอย่างเงี้ยเป็นคนมีนักคนนับถือเอออามีคุณพี่มีไหมคะมีไหม
มีอยู่แล้วแหละบัตรเครดิตแถวนี้
ด้านหลังมีไหมด้านนี้ค่ะ
สี่ใบนะครับ
เออแล้ว
ไม่ต้องใจดีไม่ต้องกลัวว่าคนอื่นจะไม่ได้ครับมาเอาไปเลยครับ
เออ <laughs> นั่นน่ะสินั่นน่ะสิมีไหมคะ ตอนวันนี้เนี่ยครอบคลุมหมดเลยคุณนัทไปทำเรื่องของการดูแลรูปร่างเรื่องของการดูแลสัดส่วนทำสปาตัวสปาหน้าได้หมดเลยคุณพี่มีการชะงักนิดนึงก้าวมา
ครับ อ่าอ่า มาแล้วมาแล้ว เอ๊ะเดินเดินไปแล้วถอยนี่คืออะไรครับ
เออเออ อะไรนะเอามามาดูอย่าดูให้อย่าดูให้ตรงไหนบ้างมามามาเร็ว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 เอาลองดูลองดู
ไม่เป็นไร
ดูซิดูซิอ่ะมาคุณพี่เชิญค่ะไหนดูซิ
อ่า มีไหมครับ
อุ้ยมีทั้งสองใบเอาเรื่องมาสักใบเอามีมีมีโอเคเชิญด้านบนค่ะ
อ่ามีมีมีจริงๆยินดีด้วยครับ
อาเชิญด้านบนอ่ะทีละคนทีละคนทีละคนต่อคิวทีละคนเออถ่ายรูปถ้ามีโทรศัพท์มือถือนะคะโปรดพกมาเดี๋ยวถ่ายให้อาชีพเสริมรูปใบละร้อย
ขอบคุณครับครับเอ๊ะทำไมอยู่ดีๆผุดมาหลายคนเลย
อ่าเชิญเชิญเชิญ
เมื่อกี้รอจังหวะอะไรกันอยู่ครับ
น่าสิ่งจะเขินทำไมบอกแล้ววันนี้มาแค่ช่วงเวลาสั้นๆแล้วก็มีการพูดคุยกัน
อ่า ครับไม่เป็นไรครับนัทมั่นใจครับว่าพี่ไม่โกหก
อ่า ติดต่อรับรูปหลังงานได้เลยนะคะที่สถาบันของเราหรือว่า Slimming Plus นะคะชั้นสามฝั่งเอเวอนิวค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับเชิญครับ ครับ ครับผม
อย่างที่บอกไปนะคะวันนี้เรามีการเปิดตัววันนี้เป็นวันแรก
ขอบคุณครับห้าพันบาทห้าพันบาท
กับอีกหนึ่งสถาบันใหม่ด้วยนะคะก็คือ
ห้า
Slimming Plus ซึ่งแน่นอนเลยวันนี้เรามีดาราหลายท่านที่ไว้วางใจนะคะร่วมให้เราเป็นที่หนึ่งนั่นเองด้วยอีกสองรางวัลคุณนัท
ครับครับ อ้าวมีอีกแล้วครับ
อีกสองรางวัลมีไหมอีกไหมอีกไหมอีกไหมเอออีกสองรางวัลนี่มีบัตร credit card ไม่ต้องชะงักปิดตาอุ้ยไม่เอาไม่เอาเขินเขินแสดงตัวตนเถอะว่ามีเออและตอนมีไหมคะบัตร
<laughs>
credit card ค่ะ
มีใครมีบัตร credit card ไหมครับรับไป อะไรนะ คูปองมูลค่า ห้าพันบาท
ห้าพันบาท เออไปทำอะไรก็ได้ครอบคลุมหมดเลยครบว่าหมดเลยกับการดูแลเรื่องของผิวพรรณการดูแลเรื่องของสัดส่วนหรือว่าการดูแลอะไรต่างๆ
ใช้ได้แต่วันนี้เลยไหมครับ
ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป
ตั้งแต่วันนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวดูเสร็จแล้วขึ้นไปเลย
วันไหนว่างๆก็ไปทำได้เออใช่ไปที่ชั้นสามเลยตกลงมีไหมเอาไปว่ามีไม่มีนับหนึ่งบัตร credit card นับสอง
ตึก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 
บัตร credit card จะเป็นของสถาบันไหนก็ได้ถ้ามีแล้วโชว์รับสิทธิ์ได้เลยพี่คะไม่เอาเวียนมานะคะบัตรเครดิต <laughs> ไม่เอาเวียนมานะของใครของมันละกันนะเออ เรามีไหมคะเออบางคนเวียนมาไม่ตายบัตรไปเนี้ยแพทินัมอ่ะเวียนมาสี่คนตายตายแล้วแบ่งกันแยกไม่ถูกมันใช้ยังไงกันดีเออ
เวียน ยังคิดไม่ทันเลยนะเนี่ย
อ่ะนับหนึ่งนับสองนับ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 สามตัดสินเป็นว่าตอนนี้
เป็นกติกาไหมเป็นกติกา
เป็นกติกาใครที่มีกุญแจรถยนต์โอ้โหง่ายนะคุณนะ
นั่นไง <laughs> เฮ้ยเหมือนคราวที่แล้วเลย
มัน
ระวังนะครับคราวที่แล้วมีคนเอากุญแจบ้านมานะ
ไม่เอาขอรถกุญแจรถยนต์รอบนี้ขอสี่ล้อพอสิบล้อไม่เอาแปดล้อไม่เอาขอเบาๆกลางๆพอเออกุญแจรถยนต์
กุญแจรถกุญแจรถ อ่ายี่ห้อไหนก็ได้
ยี่ห้อไหนก็ได้สปอร์ตก็ได้นะคะเปิดประทุนก็ดีเออเอาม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 า
ครับ นี่ยังไงจะเดินมากันหมดเลยเหรอจ๊ะ
เออคุณน้าก็บอกว่าช่วงนี้ประหยัดประหยัดน้ำมันขึ้น
ไม่มีใครขับรถมาเลยเหรอ
เอามามามาเออ
น่า
โอเคมาแล้วนะคะเรียนเชิญค่ะ
มา อ่า
อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
คุณเอ๊ะทำไมกุญแจรถมีตัวเอ็นเหมือนของนัทเลยครับ ไม่ได้หยิบของนัทมาใช่ไหม
เออ อีกหนึ่งรางวัลค่ะ
เอ๊ะ ฮะ
ตอนนี้อะไรเนี่ย
นี่จะไม่มีรถขับกันเลยเหรอ
เออ เขาบอกว่าเกาะลงนั้นกลับ เดี๋ยวมาปุ๊บเดี๋ยวเออเดี๋ยวมาไหนก็มาด้วยกันกลับก็กลับด้วยกันละกันนะ
โอ้ยดีใจนะเนี่ยบากบั่นมาดูกันเดินมา
อันนี้นี่นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วค่ะเชิญเชิญค่ะคุณพี่ถ่ายรูปให้ไหมคะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ถ่ายไหมไม่ถ่ายทำไมอ่ะ
ไม่ไม่ยอมถ่ายฮะไม่อยากออกตัวไม่อยากออกสื่อไม่เป็นไรนะครับ
ถ่าย เอาไม่อยากออกสื่อดีจังเลยอ่ะแต่ก็คิดแค่ไปละร้อยเองอ่ะอุ้ย
ฮะ ไม่เป็นไรเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาทำทรีทเมนต์เลยเดี๋ยวเขาค่อยค่อยถ่ายรูปอ่า
เอออันนี้ได้อยู่นะแต่ว่าตอนนี้เขาบอกว่าเรามาพูดคุยกันแล้วจะให้คุณของเรามาฝากแฟนด้วยก็คือการร้องเพลง
ครับ
วันนี้จะมีเพลงอะไรเอ่ย
โอ้คงเดากันไม่ยากแล้วล่ะครับ
เอาล่ะคะเอาเป็นว่าตอนนี้
ครับเดี๋ยวขึ้น intro มาก็รู้แน่นอน
อ่าเอาเป็นว่าตอนนี้นะคะขอยกหน้าที่นี้ให้กับคุณนัทละกันค่ะขอเชิญมือด้วยค่ะ